อะไรกันครับเนี่ยแค่ไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ได้ถึงกับเดือดร้อนกันทั้งอาเซียน ล่าสุดเขมรลาว สิงคโปร์เวียดนามออกมาโจกนะครับว่าไทยเนี่ยที่ชนะมาได้เพราะโกงซะอย่างนั้น oh my god อะไรกันครับเนี่ยก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนะแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้นะมีสิ่งที่น่าสนใจมาฝากทุกๆคนกันด้วยนะถ้าอยากจะฟังคลิปนะแล้วนอนหลับสบายๆเนี่ยนะมีหมอนหนุนนุ่มๆจากโซโลมอนซึ่งยี่ห้อนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นยี่ห้อที่นิยมมากๆตามโรงแรมที่เขาใช้กันนะครับซึ่งซื้อตอนนี้เนี่ยแถมกันไปเลยหมอนข้างหนึ่งใบเอาไปนอนกอดกันแบบชิวๆรับรองว่าฟังคลิปนะนอนกอดหมอนข้างไปนุนหมอนโซโลมอนรับรองว่าฟินสุดๆส่วนวัสดุภายในเนี่ยก็ไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะจ๊ะทำมาจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์แล้วก็มีคุณสมบัติในการป้องกันโรคภูมิแพ้ต่อต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วใครที่นอนแล้วมีอาการปวดคอเนี่ยรับรองว่าถ้าสั่งหมอนโซโลมอนนี้อาการปวดคอจะค่อยๆทุเลาดีขึ้นนะครับถ้าใครสนใจอย่าลืมคลิกกันไปคนละ หนึ่งถึงสอง ใบนะจ๊ะย้ำกันอีกทีช่วงนี้มีโปรโมชั่นซื้อหมอนหนึ่งใบแถมหมอนข้างกันไปเลย ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ชาวอาเซียนเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกมฟุตบอลคู่เมื่อคืนที่ผ่านมาที่สนามราชมังคลากีฬาสถานณประเทศไทยดินแดนมหานครของเรานั่นเองโดยมันมีการแข่งขันอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับเป็นการเจอกันระหว่างประเทศไทยพบกับทางฟิลิปปินส์ซึ่งเกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมสำคัญของประเทศไทยเป็นอย่างมากเนื่องจากนัดแรกทางไทยบุกไปพ่ายแพ้ฟิลิปปินส์มาหนึ่งประตูต่อสองนั่นหมายความว่าไทยแลนด์จำเป็นจะต้องยิงฟิลิปปินส์ระยะห่างมากกว่าสองประตูนั่นเองซึ่งเริ่มแรกมานะครับในช่วงนาทีที่สามสิบเจ็ดไทยเราเนี่ยก็ได้ประตูนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการเปิดบอลของเสกสรรราตรีเปิดบอลจากสุดเส้นหลังเข้ากรอบเขตโทษซึ่งจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะดราม่าด้วยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในช่วงท้ายนะครับเปิดไปให้กับทางพีระดลจริงๆเนี่ยโดนนักบอลของฟิลิปปินส์สกัดก่อนนิดนึงแต่บอลก็เข้าทางพีระดลนั่นแหละแล้วก็ซัดด้วยขวาเสียบเข้าไปถัดมาในนาทีที่ห้าสิบสี่ ไทยได้ประตูหนีห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์จากจังหวะที่วีระเทพจ่ายบอลทะลุมาให้พาทริกกุสตาฟสันหลุดเดี่ยวเข้ากรอบเขตโทษแล้วก็ซัดด้วยซ้ายตรงตะข่ายเข้าไปทำให้สกอร์รวมกลายเป็นสามประตูต่อสองไทยการันตีการเข้ารอบเพียงแต่ในนาทีที่แปดสิบสามคนไทยก็ถึงกับช็อกอ้าปากค้างกันเลยนะครับเนื่องจากฟิลิปปินส์ดันมาตีไข่แตกตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองจากไอ้เจ้าบิยอนมาตินทำให้สกอร์รวมเป็นสามประตูต่อสามสุดท้ายต้องต่อเวลาการแข่งขันและในช่วงนาทีที่หนึ่งร้อยสิบหกเป็นทางไทยได้ประตูที่สามจากสุพนัทเหมือนตาขึ้นโขกเสียบเสาประตูทำให้สกอร์รวมไทยนำเป็นสี่ประตูต่อสามผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จเจอกับทางทีมชาติเวียดนาม ซึ่งจะแข่งขันกันสองนัดเหมือนเดิมนัดแรกจะเตะที่บ้านเวียดนามเขาในวันที่สองมกราคมแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเตะกันอีกครั้งในสนามราชมังคลาที่ประเทศไทยในวันที่ห้าของเดือนหน้าเวลาก็สองทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยทั้งสองนัดใครที่เป็นแฟนบอลของช้างศึกก็อย่าลืมส่งแรงใจและก็แรงเชียร์ไปถึงสนามราชมังคลารวมถึงไปถึงสนามของทางเวียดนามเขาด้วยกันละกันซึ่งหลังจากจบการแข่งขันเนี่ยที่ทีมชาติไทยเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ได้เข้าชิงมันมีดราม่าเกิดขึ้นในทันทีนะครับคือลูกแรกที่ไทยได้ประตูนั่นแหละเพราะมันดันมีภาพหลุดว่าลูกฟุตบอลมันเหมือนจะออกนอกเส้นหลังไปแล้วแต่ถูกเปิดกลับมาเข้ากรอบเขตโทษซึ่งตรงนี้แหละที่มันเป็นประเด็นเพราะดันมีคนลาวคนเวียดนามคนฟิลิปปินส์แล้วก็รวมถึงคนเขมรดันมีการทำบทวิเคราะห์เอาไว้คล้ายๆกันนะครับว่าการที่ไทยสามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศมาได้ในครั้งนี้น่าจะเป็นเพราะพวกเขามีส่วนได้ส่วนเสียกับการตัดสินของกรรมการหรือเรียกสั้นๆว่าโกงนั่นเองเพราะก่อนหน้านี้ประเทศไทยก็เคยเจอกันกับทีมชาติกัมพูชาแล้วก็มีอยู่จังหวะหนึ่งที่ผู้รักษาประตูของไทยเนี่ยดันถือลูกฟุตบอลวิ่งออกมาหน้ากรอบเขตโทษนะครับแต่กรรมการก็ทำนิ่งเฉยและเช่นเดียวกันในเกมเมื่อคืนลูกฟุตบอลก็เหมือนจะออกหลังเส้นไปแล้วแต่กรรมการกลับทำเฉยๆชิวๆไม่มีการเรียกดู วี เอ อาร์ หรืออะไรแต่อย่างใด ซึ่งเรื่องนี้ก็เลยเป็นข่าวดังในหนังสือพิมพ์แล้วก็หน้าสื่อของประเทศในแถบอาเซียนนี้แทบจะทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่าทุกประเทศให้ความสนใจกับข่าวนี้มากๆจนสุดท้ายก็ได้มีทางสื่อไทยเนี่ยได้มีการเขียนบทวิเคราะห์ชี้แจงเอาไว้ว่าลูกนี้เนี่ยในความเป็นจริงแล้วมันยังไม่ออกนะครับมันเกี่ยวกับมุมกล้องถ้าเราดูมุมกล้องตามภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่าลูกมันเหมือนจะออกไปแล้วแต่ถ้าหากเราดูมุมกล้องที่เป็นมุมเดียวกับเส้นขนานจะเห็นได้ว่าลูกมันออกไปยังไม่เต็มใบนะครับแล้วตามที่นักพากย์คู่เมื่อคืนเนี่ยเขาบอกไว้ก็คือประเทศไทยของเรามีเทคโนโลยี goal line นาฬิกาของผู้ตัดสินก็น่าจะดังตืดตืดตืดแจ้งเตือนมาในทันทีถ้าหากลูกฟุตบอลมันออกไปเต็มใบแต่นี่นาฬิกายังคงเงียบฉี่นั่นหมายความว่าไม่น่าจะมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามลูกนี้ถือว่าเป็นลูกที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในสังคมไทยกันเช่นเดียวกันเพราะคนไทยบางคนก็คิดว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพจริงๆเราไม่ควรที่จะปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะมันถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศแต่บางคนก็คิดว่านี่แหละมันเป็นสีสันของฟุตบอลหรือบางคนก็จะบอกว่าแม่ก็ง่ายๆนะครับบ้านใครบ้านมันมันก็ประมาณนี้แหละก็นานาจิตตังนะครับสำหรับในสายตาของคนไทยแต่ในสายตาของคนเขมรรวมถึงคนลาวรวมถึงคนเวียดนามรวมถึงคนฟิลิปปินส์อันนี้คือไม่พอใจกันเป็นอย่างมากเลยนะแต่ที่น่างงๆที่สุดก็คือคนที่เดือดร้อนมากเป็นพิเศษกว่าใครเขาก็คือคนกัมพูชานะครับอันนี้คือเดือดร้อนแบบดิ้นกันพล่านเลยก็ว่าได้เนื่องจากสื่อเขมรมีการทำข่าวนี้เอาไว้แทบจะทุกสื่อเลยก็ว่าได้ว่าคนไทยเนี่ยถ้าหากไม่ใช้วิธีนี้ก็คงจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไม่ได้อะไรนู่นนี่นั่นก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่านี่แหละนิสัยที่แท้จริงของพวกเขาโจรยังไงก็เป็นโจรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชนะด้วยการโกงแบบนี้มันไม่มีความหมายและไม่น่าภาคภูมิใจเลยสักนิดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่ปกติคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านอกจากพวกเขาจะชอบขโมยวัฒนธรรมของเขมรแล้วพวกเขายังขโมยชัยชนะจากฟิลิปปินส์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่คนไทยเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยวิธีนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน่าโมโหจริงๆกรรมการตัดสินเข้าข้างประเทศไทยหลายต่อหลายครั้งตั้งแต่เกมที่กัมพูชาเคยไปเยือนสนามราชมังมาแล้วครั้งหนึ่งและครั้งนี้ก็เป็นเกมเยือนของฟิลิปปินส์ที่ไปเยือนสนามราชมังคลาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนะเกมเมื่อคืนมันเป็นการเจอกันระหว่างฟิลิปปินส์กับประเทศไทยไม่ใช่หรอทำไมสื่อเขมรให้ความสนใจกับข่าวนี้กันจังคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยไม่ควรมีเทคโนโลยี วี เอ อาร์ เพราะถึงมีก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เรามาพูดกันหลังเกมเท่านั้นจริงๆถ้าหากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นอะไรใดๆก็ตามฟิลิปปินส์ควรที่จะอ้างสิทธิ์ภายในเวลาการแข่งขันไม่ใช่จะมาอ้างสิทธิ์ในหลังจากที่จบการแข่งขันไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้วยรางวัลในรายการนี้เตรียมให้กับประเทศไทยตั้งแต่ต้นอยู่แล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนะลูกนี้มีการชี้แจงออกมาแล้วนี่ว่าลูกยังออกไม่เต็มใบถ้าหากมองจากมุมสูง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็นครั้งที่สองที่กรรมการไม่ยอมเปิดดู วี เอ อาร์ และยกผลประโยชน์ให้กับประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก็ไม่แปลกพวกเขาเป็นประเทศที่มีเงินพวกเขาคิดจะทำอะไรก็ได้อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับคนเขมรก็จะคิดคล้ายๆกันนะประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือคิดว่าคนไทยเราเนี่ยโกงนะครับมีการยัดเงินกรรมกรกรรมการอะไรโน่นนี่นั่นนะก็ตามสไตล์ของพวกเขานะครับมโนกันไปไกลเลยแต่ก็ยังมีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เข้าใจนะครับว่าลูกนี้เนี่ยมันยังไม่ออกถ้าหากดูจากภาพมุมสูงซึ่งณจุดจุดนี้เนี่ยนะก็จะไม่ขอออกความคิดเห็นกันละกันนะครับไม่ใช่หรอกกลัวดราม่ามันจะลงช่องนะแต่นะก็อยากจะถามทุกๆคนในกันละกันถ้าใครที่ได้ดูนัดนี้กันอยู่เนี่ยทุกคนคิดว่าลูกนี้มันออกไปหรือเปล่ายังไงก็รบกวนคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นให้นาทราบด้วยกันละกันนะครับแล้วก็ขอย้ำกันอีกทีกันละกันในวันที่สองเดือนหน้านะครับทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนทีมชาติเวียดนามวันที่สองมกราคมนะครับก็อย่าลืมตั้งหน้าตั้งตารอเชียร์กันด้วยล่ะแล้วก็อีกนัดหนึ่งนัดตัดสินวันที่ห้านะครับจะเข้ามาแข่งในสนามราชมังคลานัดนี้ก็ฝากให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปดูกันให้ล้นหลามกันเลยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วแต่ว่าก่อนจะลากันไปขออวยพรให้กับทุกๆคนอีกสักหนึ่งรอบกันละกันในวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะอะไรที่มันแย่ๆอะไรที่มันไม่ดีใครที่เจออะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ลืมๆมันไปทิ้งๆมันไปนะครับแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ในปีหน้าขอให้ทุกคนเนี่ยจงมีความสุขความเจริญในปีหน้าเป็นปีของทุกๆคนนะครับสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมีเงินใช้กันแบบไม่ขาดมือตั้งแต่ต้นปียาวไปจนถึงปลายปียาวไปจนถึงปีหน้าโน่นอีกหลายๆปีติดต่อกันหลายๆสิบปีเลยก็แล้วกันนะจ๊ะสวัสดีปีเก่าและสวัสดีปีใหม่นะจ๊ะทุกๆคน